อิ่มหรือยังคะ หืม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่มามา อ่า เดี๋ยวก่อนถอยถอยมานี่ เถอะ มามามา ทางนี้มา เชิญครับ กำลังกายอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ ฟึบอ่ะโดดเลยปึ๊บอุ้ยโอ้อ้วนโดดไม่ขึ้นเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โดดหนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บโดดลูก ออกกำลังกายเอาใหม่โอเคเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห อ้วนมากไม่ไหว ไปไปเที่ยว เที่ยวปะไปเที่ยวไหม ไปจีบสาวต่อไป